นี่ ได้ไหมนี่ ถึง
ถึงเนาะ
เออถึง พอดี
ถึงคำว่าถึงน่ะสิเอารัดเข้าหม่องใด
เอาก็ว่านำใส่ถอใส่ถอ
นี่เนาะ
มันข้าว
อ๋อ เขาทอเขาหยังทั้งเทิง
ขึ้นมือแต่ก้อน
อืม
ถึงเฮาก็ตัดใส่
อืม
ถ้าบ่ถึงก็เอาใส่มือเอาซุ้มผีใส่
อืม
ประมาณนี้ถึงก็เอาตรงนี้เนาะ ปล่อยตัดไป ทิ้งไปจะซื้อ
อืม ใส่เกิบเข้ามาโลดแล้ว ถอดเฮ็ดหยัง เขายังบ่ทันได้เคลียร์บ้านอยู่
<laughs>
เออ
ถ้ามันเหยียบนั่นเลยเนี่ย
เออ
หน่อยเนาะ
ถุงกิ๊บถุงหยังน่ะ ของเฮาบ่ตัวนี้ หรือว่าของไผ
ของข้อย
บ่ ของอยู่นี่เบิดบ่พอดีบ่ ซะ
เพราะว่าเอามาก็นับจำนวนว่าเอาใส่
เออ
เหลืออยู่สองโต๊ะว่าบ่เลย
อันไหนก็
เหลือสองโต๊ะว่าบ่เลย
<laughs>
เป็นอะไรนะ
เออ จังว่า เอ๊ะ คือบ่เห็นกิ๊บเห็นหยังเหลือเลย มันเบิดพอดีบ่ซั่นดอก
เอากะใส่ เพราะว่าเอามาเลยนะ มีเท่านั้น เพราะว่าใส่เอามาเป็นชุด เพราะว่าถ้าจะมาหาโค้ง 50 เมตรบ่พอ
อันตัวนี้หันได้ไปซื้อตลอดบ่มาใส่หลอดไฟฟ้า
เออ ซื้อตลอด
เออ บัดนี้เสาพุ่นเฮายังบ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดตัวนี้แล้วตัวก็แล้วเนาะ
บ่ เออ
โดดซ้ายโดดขวาบ่เอาไป
เฮ็ดอยู่
นี้แล้วเรียบร้อย เปิดไฟได้ ต่อตัวนั้น
อ๋อ
ใส่เพราะว่าต้องได้เอาไปจากนี้คือเก่า บ่ต่อตัวนี้ก็บ่แล้ว
แต่ว่าเฮาวางแผนไว้
เออ
ว่าฟากเฮือนหลังนั่นไปทางนั่น เกิดว่าเฮาบ่อยากเปิดสวิตช์นี่ เฮาไปเปิดสวิตช์สุดท้ายก็ได้หั้นนะ
เออ จังซั่นล่ะ
มื้อใดคันเฮาบ่อยู่หรือหยัง เฮาอยากเปิดไว้
ต้องได้ซื้อสายขาวอยู่เด้
มันไกลว่าติ
มันไกลเด้
เออ
เออ ความหมาย
อย่านำมื้อนี้เบิดแล้วเด้อ มูลบ่
เออ มันเบิดแล้ว ค่อยเก็บมาให้ คันแม่นอันนี้บ่ได้ใช้ตัวนี้ก็โอเคอยู่
เดี๋ยวสิเปิดโกดังให้ไอ้ซักเข้าไปหาเบิ่งในโกดังเผื่อมันมีหั้นนะ
เออ
โกดังนาโต้นะ มันเคยมีอยู่เป็นโคน มันมีคนใส่บ่ถืกแนว เป็นอย่างไรวะติ สิใส่นั่น อันสิใส่นั่นโลด อันสายไฟขาวเป็นโคนอยู่แล้วบ่พื้นออกมา ว่าค้านม้วนโลดเสียบโลดนะ หวยมันไหม้บาดไหม้เบิดโคนเลย
เออ
เฮ็ดไปทั่วทีปว่าติ
ประมาท
เออ ประมาทบ่แบบนั้น เฮาก็คิดอยู่ว่าเป็นหยังเพิ่นบ่พื้นออกมาวะ
ไม้ยังสุราเหรอ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เจาะเอาก็ได้
แป้นบ่
เออ แป้น
จอทางสีที่จอ
เฮาเอาไปพุ่นเด้ซัก เฮาคือบ่สอดลงไปพุ่นทางส้นพุ่น โค้งเข้ามาทางนั้น เออ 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 เกี่ยวมา
สายไฟถึงบ่บัด
หืม
ไปพุ่นยังสายไฟบ่ถึง
แล้วก็เขาเจาะเอาแล้ว คือแจ๊ไอ้ตะปูอะ
ไม้บ่นี่
ไม่ ไม่
ไม้ยังก็
ไม่ ไม่
ไม้แป้นฝานี่แหละ
แป้น
แป้นธรรมดาไม้อย่างนี้ เจาะเอา เพราะว่าคันไปพุ่นสายไฟสิบ่ถึง
เออ คันไปสอดใต้นะ
มันสิพอดี คันไปพุ่นมันสิยืนออกไปอีก 2 เมตร
อ๋อ เฮาผัดมีจำกัดพอดีส่ำนี้
เออ สายไฟมัน
เอาเจาะ <laughs> เจาะ เอาหยังล่ะ บ่มีแนวเจาะบ่
มี บ่ยากดอก
เอาซะ จัดไป